วันนี้พามาชมเครื่องอัดฟางจอห์นเดียร์จากทางร้านลุงหงานะครับ ตัวนี้เป็นจอห์นเดียร์ 339 นะครับ เป็นสีเดิมครับ เช็คพร้อมใช้งาน เดี๋ยวชมรายละเอียดรอบๆคันนะครับ คือคันนี้เราจะไม่ได้เก็บสีนะครับ จะเป็นสีเดิมครับ ชมข้างในกันครับ ตัวนี้คือระบบชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์หน้ามูเล่ครับ ตัวนี้คือมูเล่ของเขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นน็อต safety เดี๋ยวชมข้างในกันนะครับ ข้างในก็ระบบลูกสูบเราก็เปลี่ยนบูชใหม่ ลูกปืนใหม่ทุกลูกครับ ชมข้างในครับ ตัวนี้จะเป็นเฟืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเฟืองครับ เฟืองขับชุดมัดนะครับ ส่วนโซ่ตัวนี้ก็มีหน้าที่ไปขับขาเขี่ยฟางตัวนี้นะครับ นี่คือเฟืองครับ น็อต safety ตัวนี้เป็นมิเตอร์เดิมนอกนะครับ มิเตอร์นับก้อนฟางนะครับ จอห์นเดียร์ 339 นะครับ ตัวนี้จะเป็นบล็อกเล็กนะครับ ขนาดก้อนคือก้อนเล็กนั่นเองครับ เดี๋ยวมาชมชุดมัดนะครับ ชุดมัดเราก็เช็คเรียบร้อยนะครับ อัดจบีให้เรียบร้อย ถอดรื้อเช็คล้างใหม่นะครับ เช็คเรียบร้อยเลย พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวดูข้างในบล็อกนะครับ คือบล็อกเดิมๆเลยครับ ใช้งานน้อยมากครับ สียังไม่ถลอกเลยครับ เดี๋ยวมาชมที่ใส่เชือกกันนะครับ นี่คือที่ใส่เชือก จะใส่ได้อยู่ประมาณ4ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาชมช่วงล่างกันนะครับ ระบบช่วงล่างก็ยังไม่มีสนิมนะครับ ยังเป็นสีสดๆอยู่เลย ตระกูลจอห์นเดียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบสายพานนะครับ สายพานจะมาขับเกลียวดันตัวนี้ จอห์นเดียร์จะเป็นระบบเกลียวดัน แล้วก็มีขาเขี่ยอยู่แค่ชุดเดียว แล้วก็ ชุดราวหนวดกุ้งนะครับ ลูกปืนชุดนี้ ซ้ายขวาเราเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ ลูกปืนราวหนวดกุ้ง เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทุกลูกนะครับ แล้วก็ ใบมีดตัดฟางนะครับ เราก็รับให้เรียบร้อย รับด้วยเครื่องนะครับ จะได้องศาและคมนานนะครับ สำหรับท่านใดที่มีรถไถ ก็สามารถซื้อไปใช้งานได้นะครับ สนใจเข้ามาชมตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านอยู่จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะกมที่ 19 ร้านลุงหงาครับ เบอร์โทรติดต่อ 0879579453 0935732101 นะครับ